นี่เรากำลังเข้าไปในทางเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับ เหลืออีก สิบเจ็ดโลเหรอ
อืม
สิบเจ็ดโลถึงเขื่อนภูมิพล วันนี้ผมจ้าง คนขับรถส่วนตัวนะ คนขับรถคนสวย นี่คือการเดินทาง ไปเขื่อนภูมิพล โดยมี คุณกอเป็นโชเฟอร์ วันนี้แต่งตัวสวยเซ็กซี่เป็นพิเศษนะครับ <laughs> ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
อ่ะก็ถ่ายต้องโซล่า หรอ
เจียวเจียว เจียวสดแล้ว
知道吧？
เราจะห้าไร่ละ
啊，你可以试试吗？
โอ้แปดสิบจะเก้าสิบแล้ว บอกว่าจานเช็คก็นอกจออยู่ สมมติอ่ะขึ้นจุดเจ็ดสิบ ขึ้นจุดเจ็ดสิบเลย
给几了？
อ่า ขึ้นจุดเจ็ดสิบห้าหกสิบเลยก็เข้าเกตจุไล่มา
我这送的在他一波，不用我给不
โอ้ ก็จีอ๋อจานเช็คก็ เฟืองเตียนอ๋อจีลงตา ฮะ นอกจอทอมันไม่สมดุลเลยเขาเรียกรอบมันจีสมดุล
我没知道。
โอ้ย
我那边卡了，我在高了吧？
ไทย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  มันจะรู้ตัดต่อเอ่ออีซีรีส์ไม่มีไอ้กูมันตัดต่ออะไรมาส่งสักก็ใช่ มันเคยเจอก็มันเคยเจอก็เลย ติ๊กตอกอ่ะ วัดป่า
โอ้ยจะจ่อไหนหรอ
อืมจอละ
จ่อนะ
อืมจอ ถึงแล้วครับเขื่อนภูมิพล ก็เลยบัตรนะ
อ๋อเอามาหรอ
อืม
เดี๋ยวต้องตัดลูกกระเป๋าไหม Nó phải là các phòng.
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวเขื่อนครับผม
อ๋อตรงกันอีกหกกิโล
หกกิโลเนาะ
ตรงเลย
ครับผม
ถ้าชวนไปไปเราเที่ยวเดินแต่น้องซอ โนเป็นใจต่อ
ไปละอี เออ这个ช่วงไหนกูพี่ต่อเลยกันกันเต้นดีได้เนาะ
อ่า
อะไรเต้นเนาะ
ช่วงทำแบบไปต่อชินดานแต่น้องซอ ไม่ชอบไปอุบไปข้างหลัง
อีอีลามามาไปอ่ะ ไปดูว่าเราเดี๋ยวน่าเที่ยวจะ ลงไปถ่ายรูป ค่อยๆถ่ายไป เจ๊ได้เนาะฮะ
เดี๋ยวนะ
เออ
แค่นั้นนะ ทำแบบไปหมดไปประตูไปแต่ไปมาลอ ไปมาลอ
เออค่อยๆถ่ายนี่ไปไง
นะ
ถ่าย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 เนาะ ถ่าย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 เนาะเลย ไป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 เนาะไป
ไปจะไปแต่เราแต่เราเจออะไรสักอย่าง
ใช่
ทำแบบไปต้องมาแล้วหมดของนะจะต้องรอเราชิมหมดของนะฮะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ นี่ครับมาถึงเขื่อนภูมิพล มันก็รู้ถ่ายรูปกูรู้ถ่ายวิดีโอกูละ
อืม
ก็รู้ตั้งเวลาปะไร
ใส่ผ้าเหรอตั้งไว้มา
อ๋อตั้งถ่ายคู่ อ๋อถ่ายอ๋อ ก็รู้ถ่ายภาพนิ่ง รู้ถ่ายวิดีโอ วันนี้คุณกอสวยจังเลยนะครับ คุณกอมาเที่ยวที่นี่กี่ครั้งแล้ว
อ่าครั้งที่อ๋อ
ครั้งที่
สองครั้งที่สอง
สาม ครั้งที่สองอ๋อ
ที่ไปกับไปเที่ยว อ๋อ
ย้อนจ้ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้คลาวอะไรตรงเก้าแล้ว
ว่า
อืม ไอ้นอกอะไรตรงเก้า เอาซื้ออยู่ใช่ไหม อืม ซื้ออยู่ในมันดาวเกิด
Cái
งานนี้นี่สวย
Con chỉ có chơi mua cái sợi lò này.
เรียกจะมาของแท้เลยอ่ะ
Có thể thầy nói tôi dùng đấy chỉ dùng là nào nhau.
โอ้ยก็จงก็เอาลา จริงๆ อืม สวยขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรสวยขนาดนี้แล้ว
Đây.
อืม มี
Nó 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 có nó nó giàu luôn.
อย่างก่อนอะไรจงก็อ่าก็ เออ就是说就ใช้จี ไม่ต้องใช้ พัดลมเลย ตัวก็แต่ เออ จะได้ดู ได้ดูโรแมนติกไง
Phải cho khai nó mà tao khai.
เอาเอาไปเข้า เอียงด้วยถ้า หลายหลายมุมนะ
Đúng rồi, cái đấy rồi. 是啊，在这这种在这，
ได้เจอจ้ะ
在搞这这啊，这这这那还搞这啊，nó không có cái tay à.
เซ็กซี่จัง สวยสวย เซ็กซี่เธอหอ
Nè,
มันนางชุกออกมา จีก้าหอจีป้าหอ
nè, thì có cái này,
จะลงมาถ้าจะลงมามึงถึงมาตัดต่อ
nè,
แต่ลงนะโอ้ยเสือที่มันจีก้ามากันลงเนาะโอ้ ถ่ายหน่อยไล่ก็เวลาตัดต่อมาตัดก็เจอ
tại ta phải cho Nó của chứ nó.
กูใจตัดเยอะ
Cái cái tao được chứ.
แต่ที่รอกูเอ่ออยู่ให้จีชารุ่นน้องอยู่ว่าตัดบ่แช
Ờ.
น้อง有有些有的来个นี่ครับเขื่อนภูมิพลมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเมื่อตอนอายุสิบหกปีก็มากับเพื่อนๆครับแต่ว่าวันนี้มากับคนรู้ใจครับหรือว่ามาหัวกับหวานใจอืม
Đẹp à?
มากับหวานใจคนสวยสวยสวยภูมิพลโอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหรงเก้าเกิดท่าก็โอ้โหใช่ใช่ใช่คาชาเล็กๆนี่ไอ้เนาะว่าโอ้โหมาลงนะโอ้สวยมากเลยลมแรงๆครับมาจู่ๆไอ้จีจู่ๆเหมือนอ่าเหมือนในนั้นเลยโอเค